สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับ ถ้าจะไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เขานอนค้าง แอดมิต อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย เราห้ามเอาอะไรไปเยี่ยมมั่งอะ
เหล้า
ทำไมต้องทำเสียงเหมือนโทรไปหาพี่แจ็คด้วย
<chuckles>
<chuckles> ห้ามเอาระเบิดไปเยี่ยม
คุณหมอ
อะไร
มันขึ้นอยู่กับว่าป่วยอะไรด้วยปะ
เอาทั่วไปก่อน เอากฎทั่วๆไปก่อน อ่า ในสเกลของโรงพยาบาลอะ เอ่อ ญาติคนไข้เนี่ย ที่พอไปถึงปั๊บ แล้วก็ขนไอ้นี่ไปปั๊บ อ้าว เคาน์เตอร์มองหน้าแล้ว อะไรเงี้ย
ที่แน่ๆก็น่าจะเป็น
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันอาจจะไป รบกวนคนอื่นนะครับที่ที่อาจจะ
ฮะ
มีกลิ่นเหมือนทุเรียน
อ่ามีปัญหาได้เช่นอะไรที่มีกลิ่นเยอะ
ทุเรียน
ใช่ ทุเรียนแต่คงไม่ไม่เคยเห็นใครเอาทุเรียนไปเยี่ยมนะ
อ้าวเหรอ
แต่เห็นทุเรียนกวนอยู่
แต่ แต่ไม่มีข้อห้ามใช่ไหมทุเรียนเนี่ย
คือคืออันนี้แล้วแต่โรงพยาบาลบางบางโรงพยาบาลก็บอกว่าก็ไม่ห้ามเอาทุเรียนเข้าโรงพยาบาล
เอาจริงๆตั้งแต่เออ
อืมอืม
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
เออ
กลิ่นนี้ตลบขึ้นลิฟต์อะ
แต่แต่ที่แน่ๆที่ไม่ไม่ไม่ควรเอาไปเยี่ยมเลยก็คือเหล้ากับบุหรี่นะครับ
เออ อ่า โอเค
เพราะเขาห้ามเอาเข้าในในสถานพยาบาลอยู่แล้วไหมอันนี้
ใช่แม้แต่แม้แต่แม้แต่ร้านขายของในโรงพยาบาลก็ยังไม่มีเหล้าขายเลยนะ
ใช่ครับ
จริง
ต้องไปซื้อฝั่งตรงข้าม
หรือแม้แต่ร้านขายของรอบๆ รอบๆโรงพยาบาลกี่เมตรกี่เมตรมันก็มีกฎหมายไม่ใช่เหรอ โรงพยาบาลด้วยไหม หรือโรงเรียนอย่างเดียว
อันนั้นสถาน
อันนั้นโรงเรียนอันนั้นโรงเรียน
โรงเรียน
ผู้ป่วย
อ๋อโรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อ โอเคดังนั้นเราไปซื้อรอบได้
โรงพยาบาลโรง อืมอ่าไปซื้อไปซื้อรอบโรงพยาบาลได้
ครับ ก็ชี้เป้า <chuckles>
ทีนี้อย่างอื่นที่มันชอบบางทีก็มีปัญหายกตัวอย่างเช่น ดอกไม้ที่ ที่ที่ที่มันมีกลิ่นแรงมากอืม
อืม
เพราะบางที
ไปเป็นช่อ
เออ มันมันคล้ายๆมันมีมันมีผลกระทบต่อคนอื่นด้วยแล้วก็บางทีมันมีผลกระทบต่อคนไข้เองด้วยประมาณอย่างนั้น
อืม
เหรอกำลัง
เออไม่เคยนึกถึงเรื่องกลิ่นดอกไม้เลยแฮะ
กำลังคิดว่าดอกไม้ดอกไม้ที่เขาจัดเป็นช่อเยี่ยมไข้กันมันมันมีอะไรที่กลิ่นแรงกว่า
บางบางบางอย่างมันก็มีนะอืม
ลิลลี่
เป็นดอกไม้แช่สารเคมีอะไรงี้ป่ะ
ไม่มันมีดอกไม้บางอย่างที่มันแบบกลิ่นมันกลิ่นแรง
กลิ่นขึ้นมา
เออ
คือนอกนอก ดอกไม้นี่คือตอนนี้นอกจากกลิ่นกุหลาบนี่ก็นึกไม่ออกเลยว่าตัวอื่นกินดอกมะลิ
มันมีไอเด็กดอกเออบางคนเขาก็แพ้ดอกอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันมีคนแพ้ได้ไง
เอาช่อดอกตีนเป็ด
ใช่
<chuckles> ก็ชอบนะ <chuckles>
อาจจะมีคนเอากลิ่นอะไรประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีคนแพ้ไงอืมประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยเราทำให้เรานึกได้ ตอนนั้นคือเราไปถ่ายแบบแล้วแบบถ่ายแบบสตรีทอะ นางแบบก็เดินไปเรื่อยๆในปากคลองตลาด
หมายถึงว่าลูกแอนไปเป็นนายแบบ
เอ่อเป็นตากล้องเว้ยคือถ่ายไปเรื่อยๆแล้วนางแบบเขาเดินเข้าไปในร้านนะในร้านดอกไม้อะเสร็จปั๊บพอออกมาแล้วแบบพี่แป๊บหนึ่งแล้วก็หน้าแดงแล้วก็ไม่หนูไม่ไหวแล้วดมยาดมอะไรกันด่วนเลย
อืม อืม
เข้าใจว่าน่าจะน่าจะแพ้อะไรสักอย่างที่มันอยู่ในบรรยากาศของมวลหมู่ไม้อะ
ใช่ แค่แค่สอนดอกไม้เนี่ยมีได้อืม
ก็ซึ่งซึ่งหนึ่งอาจจะเป็นเกสรดอกไม้หรือว่าเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนที่แช่ก็ได้
อืม
ได้เหมือนกันใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเลือกนิดนึงนะจะไปถ้าไปไปร้านดอกไม้อะไรเงี้ยครับอืม
เออเออเออ
อาจจะเลือกดอกที่มันกลิ่นไม่แรงหรือไม่ก็ไม่ก็เลือกดอกเล็กๆหรือไม่ก็เลือกเป็น อ่าคล้ายๆอะไรอ่ะ คล้ายๆเป็นเป็นดอกไม้ปลอมอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณอย่างนั้น
ซึ่ง
เหรอ
อืม
อันนี้ปรึกษาร้านขายพวงหรีดหน้าโรงพยาบาลได้ปะ
ได้แล้วก็ปรึกษาปรึกษาบอร์ดก่อนนะจ๊ะอืมปรึกษาบอร์ดที่ที่ที่โรงพยาบาลที่จะไปเยี่ยมอ่ะอืม
อ๋อสวัสดีครับคุณพยาบาลเอ่อผมจะเอาดอกไม้ไป
อืม
ต้องชอบดอกอะไรดี
อืม อะไรเงี้ยประมาณนั้น อืม
อืม
ถือว่าเอาดอกไม้ไปให้พยาบาล
<chuckles>
<giggles>
ก็คนละเรื่องกัน
เออแล้วเออถ้าถ้าว่ากันจริงๆแล้วว่าการเอาดอกไม้ไปให้ผู้ป่วยเนี่ยถือว่าโอเคปะ
คือมันขึ้นอยู่กับที่ ถ้าเกิดเอาดอกไม้ปริมาณเยอะๆมากๆไปไว้ที่ ที่เป็น ที่มีคนอยู่เยอะๆหรือว่าที่เขาต้องใช้การใช้พื้นที่ เช่นเอาดอกไม้ไปวางเยอะๆอยู่ใน ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยมันก็ มันก็มันก็ เขาก็ขอเอาออกไปอยู่ดีอะประมาณอย่างนั้น
อืม
สร้างซีนให้มันสดชื่นอะไรอย่างงี้ไงมันดูแบบไม่ไม่แข็งกระด้าง
ให้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อย่างนี้ใช่ไหมเอาทุกเอาดอกลาเวนเดอร์ไป
เออเออ
แต่ถ้าแบบว่าคิดว่าจริงๆนี่สถานที่ที่มันมีดอกไม้เยอะนี่บางทีน่าจะเป็นแบบวอร์ดหลังคลอดนะ
วาง
อ๋
อืม
เอา
อืม
ไปยินดีกับคุณแม่อะไรอย่างงี้งั้นงี้
อ
ใช่
อืม
อ๋อ
ก็จริง
อีกสักพักหนึ่งลูกตาบวมโอ้ยหายใจไม่ออก
<chuckles> เขาจะแพ้ลูกขนาดนั้นเลยเหรอ?
มีมีบางคนแพ้ได้อืม
เออเออเออ
ซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็เพิ่งจริงๆเพิ่งมีอ่าส่วนหนึ่งก็คือเพิ่งเพิ่งไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนที่เขาคลอดลูกด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้มีอย่างหนึ่งไว้ที่เขาโดนพยาบาลลิฟไปให้ทายว่าคืออะไร
เออ อะไรอ่ะต้องเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเด็กแน่เลย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ <laughs> ตอบตอบตอบเฉลย
เฉลยก็คือลูกโป่ง
โห
ทำไมอะ
ลูกโป่งแบบคอนเกรสต่างๆงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าไม่ได้ค่ะพยาบาล
สีทองทอง ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ลิฟ
พยพยาบาลเราไปเล่นเหรอ
หมดเลย
มันโป๊ะ
มันไม่รู้
มัน
แตกปะ
ว่ามัน
แก๊ส
มันคงแตกโป๊กเป้งโป๊กเป้ง
เผื่อ
เป็นวัตถุระเบิด แบบหนึ่ง
เออเออเพิ่งรู้
เพราะแก๊สที่อยู่ข้างใน หรือว่า เพราะว่าถ้าเกิด
อืม
มันแตกแล้วเสียงดังอาจจะทำให้วอร์ดวุ่นวาย เงี้ยเหรอ?
ก็เป็นไปได้นะ
ในลูกโป่งมีอะไรนะฮีเลียมเหรอ
เออไม่ไม่คือ
เออมันจะไหม้ด้วยหรือเปล่า
คือคือถ้ามันเป็นแบบพวกลูกโป่งคองแกรสที่มันไม่ใช่ลูกโป่งลอยอ่ะมันก็มันก็เป็นอากาศปกติอ่ะ
อืม
มันลอยอ่ะ
ถ้าถ้าที่มันลอยถ้าที่มันลอยแบบดีๆก็มักจะเป็นฮีเลียมแต่บางบางคนบางทีเขาก็อาจจะเอาไฮโดรเจนมาใช้แต่ว่าไฮโดรเจนน่ะอันตรายมากไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าแตกก็ระเบิด ระเบิดติดไฟอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ กลัวว่าคนจะไปเสพฮีเลียมนะรูดแล้วก็พูดเสียงตลกตลก
นั่นแหละ อืม
<chuckles>
<laughs>
เออเออก็อ๋อเออเลยเข้าใจได้เลยว่าทำไม รถไฟฟ้าห้ามเอาลูกโป่งเข้าระบบ มันมี
โอเค
ตัวอย่างนี้
ทีนี้
ดอกไม้ ลูกโป่ง อาหารล่ะครับ
อาหารใช่ไหมอาหารนี่
อา
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์สุดๆเลย ว่าเป็นคนไข้ให้อะไร เช่นยกตัวอย่าง อันนี้หมายถึงว่าเอาไปให้คนไข้นะไม่ใช่คนเฝ้าไข้
อ่า เยี่ยม ไปเยี่ยมไข้อะ
อืม
แบบถือไป เงี้ย บางทีก็ เฮ้ย ไอ้ซูเปอร์ข้างล่าง หรือว่ามินิมาร์ตข้างล่างเขาจัดเป็นเซตมาให้ เราก็ เฮ้ย ด้วยความหวังดี มาเยี่ยมเพื่อนว่ะก็
โอ้ยนี่ไง นี่ไงไอ้พวกนมตาแพนด้า
ตืดตืด
อา
อืม นมตาแพนด้าอย่างเงี้ยหรือว่าพวกอะไรนะอ่า
รังนก
เออซุปไก่สกัดทั้งหลายเลยอะไรเงี้ยอืม
สุกไก่รังนกพวกอาหารบำรุงเงี้ย
อา
อืม
เออซึ่งก็มี
หรือแบบว่าเป็นเป็นนมถั่วเหลืองงาดำอะไรเงี้ย
ร้านส่วนใหญ่ก็มีแหละ
เหมือนเป็นชุดสังฆทานที่เขาจัดไว้ให้อะ
อ่า คือคืออย่างนี้จริงๆจริงๆต้องต้องต้องถามก่อนว่าคนไข้เขากินเขา
ไม่ได้เหรอ
คุณหมอเขาอนุญาตให้ทานอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณ
กินอะไรไม่ได้ อืม
คือถ้าถ้าคุณหมอไม่ให้ทานอะไรเลยแล้วไปเยี่ยมมันก็ ตลกตลกใช่ไหมประมาณ
มันก็จะเจื่อน ๆ หน่อยเปล่า
เออ
มันก็แบบ
ไม่ก็ก็
เอาคุณหมอห้ามทานห้ามห้ามห้ามงดน้ำงดอาหารตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเอาไป
ก็ก็ ก็เสร็จคนเฝ้า
ของกินไปวางยั่ว เออ ใช่ เสร็จคนเฝ้า จริง ๆ อันนี้มันอาจจะเป็นกุศโลบายได้เปล่า คือไปเพื่อไปเยี่ยม เอาไปฝากคนเฝ้าไข้ต่างหากล่ะ
จริง
แต่จริงๆก็เอาไปได้นะแล้วเดี๋ยวเอาให้หมอ
อ้าว เฮ้ย นี่
แย่
เนี่ย ๆ อย่างอันนี้มันมีประเด็นนะ
ก็เนี่ย ก็
เช่น อ่า
ก็เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
ถ้า ในฐานะที่ไป ไปเยี่ยมคนที่เขาป่วย เงี้ย แล้วมันจะมีคนที่เฝ้าไข้ ซึ่งก็เอาเป็นญาติสนิทกันนั่นแหละ เบอร์ สนิทเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม ทีนี้ก็ต้องติดต่อไปที่คนที่เฝ้าไข้ก่อนว่า เฮ้ย แบบคนไข้กินอะไรได้หรือเปล่า อะไร มันควรจะเป็นสเต็ปประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
แล้ว
หรือหรือ
ใช่
คนที่เยี่ยมไข้ก็จะ
ถาม
จะหลอก
เนี่ยถามถามพยคุณพยาบาลถามคุณพยาบาล
อ้าวเหรอ ต้องถามพยาบาลด้วยเหรอ?
อ้าวคุณพยาบาลน่าจะรู้ดีที่สุดเนาะอืม
ก็คนเฝ้าบางทีก็ไม่รู้หรอกอะไรเงี้ย
คนเฝ้ารู้ไงว่า
อืม
อืม
โปรดอะไรไง เช่น แบบชอบกินขนมยี่ห้อนี้
เขาชอบ
ชานมไข่มุกยี่ห้อนี้
โอเคงั้นอาจจะต้องถามสองคนก็คือคนเฝ้ากับคน
อืมอืม
คุณพยาบาล
ก็เป็นพยาบาล
ใช่แล้ว แล้วคนเฝ้าก็จะพูดสิ่งที่ตัวเองอยากกินขึ้นมา แล้วคนไข้กินไม่ได้ เจอสูตรนี้บ่อยเปล่าวะ
ของ
<chuckles>
<chuckles> ไม่เคยคิดถึงขนาดนี้แต่ว่าเพิ่ง
อันนี้เขามีความพยายามอยากกินถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ก็เฝ้าไข้ทั้งวันทั้งคืนอะ
เพิ่ง
ให้ทำไงอะ <chuckles>
เพิ่งเคย
โอเคโอเค
เพิ่งเคยแบบไปเยี่ยมไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนแรกก็กะว่าจะซื้อแบบเป็นผลไม้เป็นกระเช้าอะไรเงี้ยไปให้เงี้ยก็เลยโทรไปถามเป็นลูกพี่ลูกน้องว่าแบบเออคุณป้ากินยังกินอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายก็คือกินไม่ได้แล้วก็คือต้องให้อาหารทางสายยาง
อืม
เราก็เลยแบบอ้าวยังไงดีวะคือเราจะจะไปเยี่ยมมือเปล่าแบบสิบนิ้วก็ดูแบบ ไกลอยู่อะไรเงี้ยก็เลย ก็ซื้อเป็นกระเช้าผลไม้นั่นแหละแล้วก็บอกว่าเออเอาเอามาให้แบบคนเฝ้าไข้อะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อแบบว่านมนมชนิดแบบว่าที่เป็นอาหารทางการแพทย์ได้จะได้ใส่ยัง
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
เร็ว
โอเค เฮ้ยเรามีไอเดียเรามีไอเดียถ้าอย่างนั้นจะก็จะทำอะไรบ้าง
คือ อา
ซึ่งไอเดียแรกโดย ChatGPT
<laughs>
ฮ่า
คิดว่าจากประสบการณ์
โถ
เช่นมันบอกว่าให้เอาสิ่งเหล่านี้เช่นหนังสือดีไหม
เออ เออ ไม่เคยนึก
เขาเข้าใจว่ามันมันน่าจะไปรวบรวมจากเว็บไซต์ที่มีคนเขียนไว้นะนะอืมหนังสือหรือว่า
เออแล้วอันนี้ อันนี้มีความแบบ มีความฝรั่งอยู่ด้วยนะ
เกม
ใช่หนังสือ magazine อะไรเงี้ยเนาะก็ดีเนาะ
โอ้แมกาซีนด้วย หายากตายห่าเลย
ก็เป็นไอ หนังสือการ์ตูนเนี่ยเนาะถ้าไปเยี่ยมเด็กๆก็น่าจะดี
เออ ๆ เออ ๆ
ของเรา
อ่ะอันนี้
ของเราตอนที่อยู่วอร์ดเออมีคนเอาสมุดระบายสีมาให้เป็น
อืม
ก็เลยกินสีเข้าไป
เอาก็ก็แบบเหมือนใช้เวลาแบบคือจะได้แบบมีสมาธิแล้วก็ไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าจะอยู่ในห้องเขาก็ไม่คือคุณพยาบาลก็ไม่อยากให้นอนตอนกลางวันเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไม่นอนเนี้ยก็คือพยายามให้ทำกิจกรรมกิจกรรมในช่วงกลางวันให้เยอะอะไรเข้าไว้อะไรเงี้ยก็แบบมีสอนพับกระดาษระบายสีเออนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ
เอออุปกรณ์คราฟต์ก็เอาไว้แก้เหงาได้เนาะ
อืม
จริง
ใช่ใช่ถัดมามันบอกว่าให้หาพวกให้ให้แนะนำพวกพวกอันนี้แต่ไม่รู้ไม่รู้จะได้จริงว่าพวกหมอน
ฮะ
หมอนผ้าห่ม
หมอแล้วครับ
ทำไมอะ?
เขาบอกว่าจะได้นอนสบายขึ้น
อ๋ออืมจริง ในฐานะที่เคยเป็นคนไข้เตียงโรงพยาบาลมันแย่อะ
อืม
<laughs> มันทำให้เรานอนไม่หลับได้ง่ายเตียงมันแข็ง
อืม
เออ ๆ น่าสนใจ ไม่เคยนึกมาก่อนว่าเอาหมอนก็ได้เหรอวะ
อืม
แต่ว่าสำหรับสำหรับบางวอร์ดเขาจะไม่ให้นะ
ถัดมา เอออาจจะต้องดูเป็นบอร์ดบอร์ดไป
ต้อง ใช่ต้องถามก่อน
อืม ถัดมาก็คือเช่นเกมบอร์ดเกมอืม
เฮ้เห็นไหม
บอร์ดเกม
อุ เราแนะนำอูโน่
อืม แต่ปรากฏไม่มีคนเล่นด้วยก็คงแย่เนอะถ้าเกิดไป
แต่เล่นสองคนก็เล่นได้ไงอูโน่
ยิ่งเหงาอะ
แย่กว่าเดิม
เหงาไปใหญ่เลย
อืม เอามาทำไมถัดมาก็คือแบบว่าเขาบอกว่าแนะนำเป็นพวกการ์ดก็ได้
อืมนี่ฝรั่งมากเลยอะ
อืม small gift เช่น
<laughs>
stress ball คืออะไรวะ stress ball
อ๋อไอ้ลูกลูกบีบีบ
ไอ้ที่บีบ ไอ้ที่บีบอ่ะ
อืมแล้วก็ stuff animal เพื่ออะไรวะ stuff animal
ฮะ
ตุ๊กตาไง
หมายถึงตุ๊กตาเนาะคงไม่ได้หมายถึง
อา อาตุ๊กตาตุ๊กตา
พลัชชี่
คงไม่ได้ถึง animal ที่ไป
พลัชชี่พลัชชี่พลัชชี่
stuff
แต่บางวอร์ดก็ก็ไม่ให้เหมือนกันนะตุ๊กตา
<chuckles>
พลัชชี่พลัชชี่อย่างเช่นแบบว่าสนใจ
อืม
VTuber คนนี้อยู่ก็เอา plushie ของคนนี้ไปให้อะไรเงี้ย
figure อย่างเงี้ยเหรอเอ้ยน่าสนใจนะ
อ๋อ
figure อย่างเงี้ย figure หมู
เออ figure figure มันก็
figure หมูตุ๋นอย่างงี้อืม
กระชุ่มกระชวยใจได้นะ
อืม
ใช่ไปตั้งริมหัวนอน
น่าสนใจน่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ลองลองเอาแบบว่าเอ่อบริการ streaming subscription ไปให้
ปรากฏเขาไม่มีเน็ตทำไงอะ
เอ อ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเช่นอาจจะมีรูปถ่ายหรือ artwork ที่ดู อะไรอ่ะที่ดู cheerful ประมาณอย่างนั้น
เออ
อ๋อเราแนะนำของเล่นอีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยเขาฮิตกันมันเป็นเป็นเหมือนภาพแล้วก็มันเป็นเหมือน เป็นเม็ดพลาสติกอะที่เป็นคริสตัลอะแล้วก็ให้เอาให้เอาไปแปะบนภาพ แล้วแล้วก็มันมันจะออกมาเป็นเหมือนเหมือนภาพคล้ายๆแบบ
อืม
เขาเรียกว่าศิลปะอะไรคริสตัลอะไรสักอย่างสามารถ หาได้ตามแอปซื้อของนะคะ มันก็แบบไม่แพงมากแล้วก็แบบเออคล้ายๆระบายสีแหละก็ก็ช่วย
อืม
ทำให้แบบหายเบื่อได้ดีเหมือนกัน
อืมก็ดูเป็น หลายอย่างที่มีไอเดียแปลกๆดีแต่เราว่าหนังสือหรือว่าพวกอะไรที่มันการ์ดอะไรนี่ดูน่าจะหาง่ายเนาะ ยกเป็นแบบ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าถ้าอยากเอาดอกไม้จริงๆดอกไม้มันก็อารมณ์คล้ายๆแบบ ของไว้ดู ประมาณนั้นปะของพวกรูปหรือว่า artwork ที่มันดู
ทำให้ดูสดชื่น
สบายใจตื่นลืมตาตื่นมาจะได้ไม่เห็นห้องที่มันชืดๆอ่ะ
อืมอืมมันก็น่าจะเป็นจริงๆมันก็อารมณ์เดียวกันหมดเลยเนาะมันมัน
จริง
อ่า
แบบ นั่นแหละนั่นแหละ ตะกี้ลุงแอน เอ่อพูดถึงเรื่องผลไม้ใช่ไหมอืม
เออ
ทีนี้ผลไม้อะบางทีอาจจะต้องระวังว่าผลไม้บางอย่างจะไม่เข้าเหมาะกับคนไข้บางคนด้วยแหละ
อืม
เช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าคนเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยแล้วกิน เอาทุเรียนไปเยี่ยมอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่ใช่ไหม
เขาทุเรียนไม่ได้เข้าให้เข้ามาตั้งแต่ปากโรงพยาบาลแล้วป่ะ
ประมาณ โอเคหรือว่าเป็นมะม่วงหรือว่าอะไรที่มันแบบมันดูหวานมากๆอะไร
อืม น้ำตาลสูง
ประมาณนั้น
อ๋อ
หรือว่าถ้าเป็นคนไข้บางประเภทเช่นคนไข้ที่ให้ยาเคมีบำบัดอะไรเงี้ยแล้วจะ
เป็นโรค
อืม
อืม
ไปเอา ผลไม้ที่มันมีความเสี่ยงต่อการเน่าเสียง่ายหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องไส้ <laughs> ระหว่างนอนโรงพยาบาลได้
อืม
ต้องระวังความสะอาดเหมือนกันนะจ๊ะประมาณอย่างนั้น
อืม
สรุปเอาของไปเยี่ยมคนไปเยี่ยมคนเฝ้าไข้น่าจะดีกว่าป่ะก็ถามเลยว่า อยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อไปให้
สั่งไก่ได้ไหมสั่งพิซซ่าอะไรเงี้ย
จริงๆสั่งได้นะแต่ว่าเห็นเขาก็สั่งกันอืม
คนไข้จะไม่เยินใช่ไหม
อืม
คนไข้คนไข้หมอก็
คนไข้จะตาเขียวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
เฮ้ยคนไข้ก็กินอร่อย
อ๋อ
อร่อยออกใช่ใช่
ก็คนคนไข้ได้กินไงแต่ว่าบอกไม่ต้องซื้อมาเผื่อหมอก็ได้
<laughs>
<laughs>
ได้ได้ซื้อมาเลยหมอบางคนเอา
ไก่ทอด
อ๋อ
อืม <laughs> แต่ถ้าซื้อม่อนจะดีกว่า
อ้าว ม่อนได้ไหม
จริงๆม่อนไม่
แซลมอนนี่มันแบบเสี่ยงติดเชื้อนะ
อืมเสี่ยงติดเชื้อ
ก็เราก็ไม่ควรที่จะกินม่อนดิบถ้ากินม่อนก็เป็นม่อนย่าง
ใช่เขาบอกว่าซื้อได้ไงซื้อมาให้หมอ
<laughs>
จบเลย
อ้าวเหรอ อ่า มีอยู่อันนึงเนี่ยเดี๋ยวฝากฝากแถมท้ายคือ จากจากประสบการณ์การมีลูกอะนะ แล้วก็เพื่อนๆก็มีลูกกันมากมายแล้ว ถ้าใครไปเยี่ยมคนที่ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดอะ เขาจะต้องการไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะกับเด็กแรกเกิดที่ถ้าเป็นท้องหนึ่งด้วยอะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำมันจะต้องเตรียมการอะไรบ้าง ในอนาคตหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปจะต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งที่เยี่ยมไข้แล้ว work ที่สุดจนถึงตอนนี้
เพิดปะ
ฮะ
เพิ่มแฮมเพิร์ดปะ
ถูกต้องเป็นเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ซื้อไปเลยเป็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งรวมตังค์กับเพื่อนแบบ เอาไปเซอร์ไพรส์เถอะแบกไปสามสี่ห้าคนแบกได้ยิ่งดี
ลัง
มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดเพราะเด็กมันขี้ตลอดเวลา
เออแต่สำหรับสำหรับเพื่อนเราเวลา
นั่นแหละครับ
คลอดลูกอะไรเงี้ยเราชอบซื้อ baby book ให้อ่ะ เหมือนเหมือนแบบไว้บันทึกพัฒนาการของลูกเขาเองอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่แบบเกิดจนแบบถึงห้าขวบหรือใดๆอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นถ้าแบบท้องแรกกำลังเห่อเห่อก็ จะ work อยู่
อาจจะขยันเขียน
เออเออเออ ถ้าเน้นฟังก์ชันก็ ผ้าอ้อม
ไม่ซื้อ
โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
โอเค
ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรก็มาแชร์กับเราได้
เออลองแชร์ลองฝากคุณผู้ฟังแชร์หน่อยดีกว่าว่าไอเดีย
อืม
เอาอะไรไปเยี่ยมแปลกๆบ้าง
ที่ เป็นได้ดี
เออเออ หรือถ้าคนไข้อยากกินทุเรียนมากๆจะทำยังไง
ก็กินทุเรียนกวนได้ไหม
อืม
ทุเรียนทอดไง
มันไม่เหมือนกัน
ทุเรียนทอดมันกินแล้วมันน่าจะแสบคอปะ
ก็คนไข้แบบ เข้าเฝือกไง <laughs> กินได้
โอเคได้ได้ โอเค
โอเค บายบาย
บ๊ายบาย
บาย